เฉลิมพระชนพระบาทไทยจอมบดินทร์ เฉลิมฉัตรองค์จักรินเลิศฟ้า เฉลิมเกียรติพระภูมินทร์วชิราชลงกรณ์แห่ สุขสถิตเสถียรล่าเหล่าข้าถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
มาแล้วจ้า กลับมาแล้วกับโครงการเทศบาลพบประชาชน ที่จะนำการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าถึงประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมากที่สุด พบการบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น การบริการตรวจสุขภาพในช่องปาก การฝึกสอนอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานของนักเรียน การแสดงบนเวทีของนักเรียน สนุกสนานกับวงดนตรีเพื่อประชาชน การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงาน พิเศษสุดกับการจับฉลากสินค้าราคาถูก เพื่อช่วยเหลือประชาชนกำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่ สอง วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่ สาม วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่ สี่ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี อย่าลืมมาพบกันกับโครงการเทศบาลพบประชาชนนะครับ
อสมเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นเจ้าภาพการประชุมสัญจรประธานอสมระดับตำบลในเขตอำเภอเมืองลพบุรีเพื่อรับฟังข่าวสารสาธารณสุขการแนะนำเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพการเฝ้าระวังและการป้องกันโรครวมถึงปัญหาต่างๆในการปฏิบัติงานของอสมเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับอสมในระดับตำบลต่อไปค่ะ เมื่อเช้าวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายบรรจงเกิดทรัพย์ ประธานอสม.อำเภอเมืองลพบุรี นายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมให้การต้อนรับ ประธานอสม.ระดับตำบลในเขตอำเภอเมืองลพบุรี ที่เข้าร่วมการประชุมสัญจร ประธานอสม.ระดับตำบลในเขตอำเภอเมืองลพบุรี จำนวนกว่า สามสิบ คนโดยการประชุมสัญจรในครั้งนี้ ทางอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายมงคลกาเพชร ประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี รับเป็นเจ้าภาพในการประชุม โดยการประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อรับฟังข่าวสารสาธารณสุข การแนะนำเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวัง และการป้องกันโรค รวมถึงปัญหาต่างๆ ในการปฏิบัติงานของอสม.โดยนายบรรจงเกิดทรัพย์ประธานอสม.อำเภอเมืองลพบุรี ได้ชี้แจงเกี่ยวกับสถานการณ์โรคระบาด การเฝ้าระวังโรค และการป้องกันโรค ตลอดจนให้คำแนะนำด้านสุขภาพ เกี่ยวกับ สามอ สองส สามอ ได้แก่ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ และ สองส ได้แก่ ลดสูบบุหรี่ ลดดื่มสุรา โดยขอให้อสม.ระดับตำบลไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมประชาชนในพื้นที่ปฏิบัติตามแนวทางข้างต้น นอกจากนี้ นายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งได้รับมอบหมายจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวต้อนรับคณะประธานอสม.ระดับตำบล พร้อมกล่าวว่าในขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาศักยภาพและยกระดับอสม.สู่การเป็นสมาร์ทอสม.จึงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.เพื่อช่วยให้การทำงานของอสม.สะดวก เข้าถึงข้อมูลด้านสุขภาพได้อย่างรวดเร็ว และเชื่อถือได้ ดังนั้นทางอสม.เทศบาลเมืองลพบุรี จะมีการอบรมให้ความรู้แก่อสม.เทศบาลเมืองลพบุรี ในการเปิดการใช้งานวิธีการลงข้อมูลแอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.เพื่อให้ประธานอสม.ระดับตำบล ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี มีความรู้ความสามารถในการใช้แอปพลิเคชันสมาร์ทอสม.และนำไปเผยแพร่ให้กับสมาชิกอสม.ในพื้นที่รับผิดชอบต่อไปค่ะ
หนี้พุ่งไปต่อไม่ไหว ทำไงดี มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน และยุติธรรมพบประชาชน นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ขอเชิญชวน ประชาชนที่มีข้อพิพาทก่อนฟ้อง และหลังศาลมีคำพิพากษา ร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน จังหวัดลพบุรี และยุติธรรมพบประชาชน ตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาหนี้สินหนี้กยศหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ ร่วมกันหาทางออกฝ่าวิกฤต สร้างโอกาสก้าวไปด้วยกัน วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมพระนารายณ์ชั้น สี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดลพบุรี โทร ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด สอง และสำนักงานบังคับคดีจังหวัดลพบุรี ศูนย์ สาม หก เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง มีหนี้ต้องแก้ไขรุกก้าวไปอย่างยั่งยืน อย่าลืม มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและยุติธรรมพบประชาชน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี งานนี้พลาดไม่ได้